นะคะน้องพีชหรือว่านายสมิทธิพัฒน์หลีนวรัตน์จริงๆเนี่ยต้องเรียกได้ว่าเป็นคนที่อาสามาทำงานการเมืองนะคะลงสมัครสทปทุมธานีแล้วตระกูลก็คือเป็นตระกูลการเมืองท้องถิ่นทั้งหมดเลยนะคะลูกชายของนายกเบี้ยวหรืออดีตนายกนะคะคุณกฤษดาหลีนวรัตน์คนนี้ค่ะ ปรากฏว่าวันนี้มาออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่องแปดนะคะแล้วก็ครอบครัวของคุณลุงคุณป้าที่เป็นคู่กรณีเนี่ยมาออกรายการโหนกระแสอย่างที่ตุนบอกไปตอนต้นว่าเราได้ฟังทั้งสองฝั่งคือผู้เสียหายกับผู้ก่อเหตุคุยกันผ่านสองรายการแบบฟีเจอริงกันไปเลยนะคะแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นท่านผู้ชมคะค่อยๆไล่เรียงไปจะเห็น บริบททุกๆอย่างของสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะเอาฝั่งรายการโหนกระแสก่อนนะคะเพราะว่าตามลำดับเวลาแล้วเนี่ยโหนกระแสเขาเข้าก่อนทางฝั่งคนดังนั่งเคลียร์นี่เขาเข้าบ่ายสองโหนกระแสเข้าประมาณเที่ยงครึ่ง ทางโหนกระแสเนี่ยคุณนุ๊กกับคุณนิกนะคะลูกสาวและลูกชายของคุณลุงคุณป้า ที่เป็นผู้บาดเจ็บ มาออกรายการ ปรากฏว่าพอเข้าช่วงออนไลน์เนี่ย นายกเบี้ยวหรือว่าเฮียเบี้ยวโฟนอินเข้ามา ก็มีการถามกันเลยแหละว่าขอคุยกับคุณพีชได้ไหมคุณพีชลูกชายเนี่ยคือสิ่งที่ทุกคนอยากคุยที่สุดแล้วลูกสาวลูกชายของคุณลุงคุณป้าเขามานั่งอยู่ตรงนี้ปรากฏเฮียเบี้ยวก็คือบอก ลูกอะตกใจกลัวมากเลยนี่เพิ่งไปเจอกันเมื่อคืนผมเนี่ยตามหาเขาเพิ่งไปเจอกันเมื่อคืนนี้เขายังตกใจกลัวกันอยู่เลยเนี่ยเชื่อไหมตอนนี้มาช่องแปดนะยังไม่รู้เลยว่าลูกจะสามารถออกรายการได้ไหมพิธีกรเขาก็พยายามคุยอยู่น้องพีชเนี่ยเขาบอกเลยว่าป๊า จิตใจไม่ได้ แต่ว่า น้องพีชเนี่ยเขาเป็นห่วงคุณลุงคุณป้ามากเขาบอกว่าป๊าป๊าต้องไปดูแลคุณลุงคุณป้านะห่วงมากเลยป๊าต้องไปช่วยลุงป้าก่อนนะน้องพีชเนี่ยอยากจะไปจริงๆลูกชายคือจะไปด้วยตัวเองแต่คุณพ่อคือเฮียเบี้ยวเนี่ยเป็นคนบอกไว้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าไปแทนให้ก่อน เป็นห่วงมาก ก็คือสรุปก็คือจะไม่คุยกับลูกสาวลูกชายของคุณลุงคุณป้าซึ่งนั่งอยู่ในรายการจังหวะนั้นนะคะทีมงานของคุณกันจอมพลังที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะสวนขึ้นมาเลยว่าเออก่อนที่จะไปออกรายการทีวีเนี่ยควรจะคุยกับลูกสาวลูกชายของคนเจ็บก่อนไหมคะน่าจะเป็นสิ่งแรกที่พึงกระทำ ทาง เฮียเบี้ยวหรือนายกเบี้ยวเนี่ยก็รับ น้องให้เวลาบ้างนะเขาไม่เคยเจอเรื่องอะไรแบบนี้แล้วเขาก็ยังเป็นวัยรุ่นนะเขาอายุยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเขาไม่มีประสบการณ์เขารู้เท่าไม่ถึงการอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาท่านผู้ชมคะ อ่ะลองฟังดูแล้วกันช่วงแรกค่ะ
พอดีเมื่อคืนนี้เจอตัวน้องพีทแล้ว ก็ได้คุยอยู่ แล้วขณะเนี้ยนะฮะผมก็อยู่ที่ช่องแปด
ครับครับ
นะครับก็ผมอยู่ที่ช่องแปดแล้วน้องพีทก็พยายามจะให้น้องพีทออกรายการ น้องพีทยังตกใจยังกลัวอยู่ ก็ยังไม่รู้จะได้ออกหรือเปล่าครับ
คือจริงๆแล้วอะทางเราอะอยากคุยกับคุณพีทอะค่ะ พอจะเป็นไปได้ไหมคะว่าทางคุณพีทจะค่ะ
ได้ครับน้องพีทเนี่ยห่วงคุณป้ากับคุณลุงมาก เขาสำนึกแล้ว เขาก็อยากจะมาเยี่ยม แต่เขาก็ยังไม่กล้ามา เขาก็ให้ผมมาจริง ๆ แล้วเนี่ย น้องพีทเนี่ยไล่ผมมานะเมื่อเช้าเนี่ยป้าป้าไปดูคุณลุงคุณป้านะอย่าให้แกเป็นไรนะป้าต้องช่วยนะ
ขอโทษค่ะนายกคือถ้าสมมติว่าจะเป็นไปได้ไหมคะว่าจะให้คุณพีทมาคุยกับเราตอนนี้ได้ไหมคะ
โอ้โหตอนนี้ผมเนี่ยฮะตอนนี้ผมอยู่ช่องแปดนะน้องนะน้องพีทเนี่ยมากับผมแล้ว
ครับ
แล้วแล้วผมก็อยากให้เขาออกเขาเขาก็ยังบอกป้าจิตใจไม่ได้แล้วเนี่ยพิธีกรเขาก็กำลังกล่อมกันอยู่แต่
โอเค
ค่ะ
ผมอยู่อีกที่หนึ่ง
ค่ะ
จริงๆแล้วอะค่ะก่อนที่จะพาลูกไปออกรายการนะคะควรติดต่อญาติก่อนหรือเปล่าคะ
อ่า อ่า
น่าจะเป็นสิ่งแรกที่พึงกระทำ
อ่านุกมีการโทรเข้าเครื่องของคุณพีทแล้วอะค่ะมีเบอร์นุกแล้วแล้วทางคุณพีทไม่เคยติดต่อนุกมาเลย
น้องครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานทั้งวันเลย ผมก็ติดต่อน้องพีทไม่ได้เลย
ค่ะ
ผมก็ไปออกไปตะเวนหาทั้งผมทั้งแฟนผมทุกคนไปตามหาเจอน้องพีทเมื่อคืนนี้เองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พยายามกล่อมน้องพีทบอกน้องพีทเป็นยังไงเขาบอกจิตใจเขาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้และไม่เคยเจอข่าวดังแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมผมเนี่ยหัวอกพ่อผมก็ต้องค่อยๆพูดกับลูกปาเลาะลูกกลับมาแล้วก็บอกพีทพีททบทวนดูเขาก็เขาก็บอกเขาทบทวนแล้วเขายอมรับผิดทุกอย่าง
ค่ะ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าในด้านคดีคดีจะถูกจะผิดก็ยินดีที่จะรับกรรมรับใช้ นะครับดูแลคุณลุงคุณป้า
ขออนุญาตพูดย้ำอีกครั้งนะคะเพราะว่าเขาไปออกรายการได้แล้วทำไมเขาถึงไม่กล้าเข้าสายโทรศัพท์คุยกับเราอะค่ะ
น้องครับผม
ค่ะ
ผมตอนนี้ผมอยู่อีกที่หนึ่ง
ค่ะ
น้องเขาไม่ไม่ยอมแต่ผมก็ต้องพยายามจะค่อยๆให้น้องออกมาขอโทษอยู่แล้วเจตนาผม
หมายถึงว่าเขาไม่ได้ไปกับนายกใช่ไหมคะตอนนี้
ขอเวลาสักนิดหนึ่ง
ไปไป
เอาไป
ยังไงต้องเจอยังไงผมก็ต้องให้แต่น้องพีชเขาอยากจะไปกราบขอโทษคุณลุงคุณป้าอยู่แล้วครับ
ขอเป็นว่าถ้าพรุ่งนี้มาก็อยากให้คุณพีทมาคุยกับนุกโดยตรงเนาะก็ไม่ใช่ว่าแค่ท่านนายกมาค่ะอยากให้คุณพีทมาค่ะ
ได้ได้ครับ ยินดีครับยินดีครับ น้องพีชอยาก
อืม
อ่าค่ะ
ไปอยู่แล้วครับครับ
ค่ะ
อืมกรณีนี้นี่ท่านได้เห็นคลิปภาพแล้วใช่ไหมครับท่านมองไงบ้างครับ
ผมผมเห็นภาพแล้วนะฮะว่าก็ การกระทำของลูกชายผมก็ไม่ได้เข้าข้างนะครับ
ครับ
ก็ว่ากันไปตามผิดคุณลุงครับ
ครับ
นะฮะเพราะลูกผมก็งงเหมือนกันผมเห็นคลิปทุกช่องแล้วทุกคลิปแล้วว่าเมื่อก่อนน้องพีทเนี่ย ไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้ นะครับแล้วระยะหลังเนี่ยผมกับลูกก็ไม่ได้เจอกันนะครับ
อืม ครับ
แทบจะไม่ได้เจอกันเลยลูกก็ไปอยู่กับเพื่อนมั่งมาบ้างแล้วเราก็รู้สึกเสียใจที่เรา ดูแลลูก ไม่ดีเท่าที่ควรนะฮะแล้วทางนี้ทางนั้นนะครับผมก็ขอโทษกับ ลูกหลานคุณลุงคุณป้านะครับเชื่อถือผมนะครับนะฮะผมไม่ได้มาหลอกไม่ได้มาอะไรผมเห็นใจอยู่แล้ว
ครับ
นั่นแหละค่ะ นี่คือเสียงก่อน ก่อนที่จะได้มีโอกาสคุยกับคุณพีชนะคะ ก็ทำให้เราเห็นบริบทอย่างที่ตูนบอก สุดท้ายแล้วนะคะ คุณพีชกับคุณพ่อก็คือคุณนายกเบี้ยวเนี่ยค่ะ ไปออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่องแปดนะคะ กับพิธีกรก็คือคุณเมย์พี่เมย์เนี่ยค่ะเอ่อปรากฏว่าหลังจากนั้นมีการ featuring กันระหว่างสองรายการ ก็คือให้ทางลูกสาวลูกชายของคุณลุงคุณป้าคู่กรณีได้คุยกับคุณพีช ประเด็นที่น่าสนใจมากก็คือคุณนุกลูกสาวคุณลุงคุณป้าเนี่ย ถามเลยว่าทำไมถึงไม่ติดต่อเธอ คือคุณนุกเธอบอกเธอติดใจมากในเมื่อในวันที่เกิดเหตุเนี่ย เธอก็ไปที่ตำรวจทางหลวง เช่นกันคุณพีชก็ไปที่ตำรวจทางหลวง ตัวคุณพีชนี่มีการลงประจำวันเอาไว้ด้วยนะคะ ส่วนทางคุณนุกไปเนี่ยก็ก็คือไปไปดูเรื่องคดีความอะไรต่างๆนานาแล้วได้มีการแลกเบอร์กัน แลกเบอร์กันตั้งแต่วันนั้น ทำไมตั้งแต่นั้นจนถึงตอนนี้ไม่ติดต่อมาเลย แถมในรายการพยายามจะให้คุยกับคุณพีชก็ไม่คุยอีกต่างหาก แต่จะไปออกรายการทีวีอีกรายการหนึ่งทำไมถึงไม่คุยกับพวกเธอก่อน คำอธิบายของน้องพีชคือแบบนี้ค่ะ บอกว่าวันนั้นเนี่ยโทรศัพท์ iPhone ของเขาเนี่ยมันล็อกตัวเองอัตโนมัติทำให้เขาไม่สามารถโทรหาคุณนุกได้ คุณนุกก็ ย้อนอีกเหมือนกัน อ้าว แล้วทำไมถึงโทรไปหาพยานซึ่งเป็นคนที่ขับรถเอาผาดได้ คือมันมีข่าวทำนองว่าไปข่มขู่ทางฝั่งเอาผาดว่าคุณลงคลิปหรอคุณลบคลิปเลยนะ แล้วบ้านอยู่ไหนบ้านพี่อยู่ไหนอ่ะไปถามหาบ้านเขาอีกต่างหากก็เหมือนกับเป็นการข่มขู่หรือไม่ คุณนุกก็บอกว่าแล้วทำไมโทรหาคุณนุกไม่ได้โทรหาเอาผาดได้คำตอบของน้องพีชคืออ๋ออันนั้นน่ะเอาเบอร์ของของรุ่นพี่โทรเป็นอีกเครื่องหนึ่ง
ก่อนที่คุณพีชจะไปออกรายการหรือใดๆคุณพีชเคยเคยบอกนุกว่าเดี๋ยวคุณพีชจะติดต่อกลับมา แล้วคุณพีชจะไปหานุกที่โรงพยาบาล ทีเนี้ยคุณพีชไม่ติดต่อมาเลย คุณพีชไม่ได้แบบเข้ามาขอโทษคุณพ่อคุณแม่เลย อันนี้แหละค่ะคือติดใจว่าทำไมถึงไม่เข้ามาขอโทษไม่คุยกันก่อน
พี่นุกครับก่อนอื่นพี่ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่พี่ไม่ได้ติดต่อกลับไปหรือว่าไม่ได้โทรหาหรือว่าไม่ได้ไปเข้าไปเยี่ยมทางคุณพ่อของ คุณแล้วก็คุณแม่นะครับ
ค่ะ
คือพีทถามว่าตัวพีทเองพีทตกใจ แล้วก็ ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับ ก็เลยหายไปวันหนึ่งจนได้มาปรึกษาคุณพ่อก็เลยมาบอกคุณพ่อว่าเออนี่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ เราก็เลยบอกคุณพ่อว่าเออเนี่ย เราอยากไปเยี่ยมคุณลุงกับคุณป้า แล้วค่าแล้วตัวพี่เองก็บอกคุณพ่อว่าเออค่ารักษาพยาบาลค่ารถเดี๋ยวทางเราเป็นคนจัดการให้หมดเลยได้ไหมขอดูแลทางคุณลุงกับคุณป้า แล้วก็ทางครอบครัวพี่ให้ให้เต็มที่เลยดีกว่า อันนี้พี่ก็ต้องขอโทษพี่พี่พี่นุ๊กด้วยนะครับ
ถ้าคุณพีทมาแล้วมาขอโทษทางคุณพ่อคุณแม่นุกน่าจะดีกว่าแล้วมาคุยกันแบบต่อหน้าน่าจะดีกว่าเราจะได้คุยกันชัดเจนเนาะ
แน่นอนแน่นอนครับพี่พี่นุ๊ก
ค่ะ
เดี๋ยวผมผมไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลแน่นอนครับ
ค่ะก็
ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวพี่ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลแน่นอนครับที่ตอนแรกพี่ไม่กล้าไปด้วยเพราะว่าพี่กลัวว่าคุณลุงกับคุณป้าจะโกรธ
ค่ะเพราะตอนนี้
เราก็เลยไม่กล้าไปเป็นความคิดที่คิดไปเองด้วยอันนี้ก็อยากให้พี่นุ๊กเข้าใจพี่ด้วยนะครับถามว่าเรา
ก็อยากให้คุณพีทเข้าใจทางเราด้วยเหมือนกันนะคะตอนนี้คือเราอ่ะบาดเจ็บสาหัสถ้าพูดถึงเราอยู่ ไอ ซี ยู เนาะ แล้วคุณพีทก็ไม่ได้โทรหาเรามาติดต่อเราเลย
ครับ พี่นุ๊กจำได้ไหมครับวันที่โรงโรงพักที่พีทบอกว่าโทรโทรศัพท์พีทมันล็อกกดไม่ได้เลยถ้าพี่นุ๊กอยู่ข้างๆพี่นุ๊กน่าจะจำได้พีทเสียบสายชาร์จแบตที่พี่บอกกับพี่ตำรวจว่าพี่โทรศัพท์ผมมันล็อกผมเข้าโทรศัพท์ไม่ได้เลยผมยังจ่ายตังค่าไอ้นั่นหนึ่งพันบาทให้กับเจ้าหน้าที่ไม่ได้เลย
โทรหานุกไม่ได้แต่ว่าตอนกลางคืนคุณพีทโทรหาพี่นีกับพี่อ้วนได้ ประเด็นนั้นทำไมคุณพีทถึงไม่โทรหานุก
อ๋อผมผมผมเอาผมเอาไอ้เบอร์รุ่นพี่ผมที่อยู่ด้วยกันโทรไปครับผมเลยบอกเฮ้ยพี่โทรนี้โทรนี้เพราะว่าโทรศัพท์พี่โทรไม่ได้นะครับเกิดอารมณ์โมโหใช่ครับพี่หนุ่มแต่ว่าไม่ได้มีเจตนาเพื่อจะให้รถชนเกิดอุบัติเหตุรุนแรงอย่างในคลิปเลยครับ
นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมคะก็ได้มีโอกาสคุยกันผ่านการ featuring แบบนี้นะคะ ทีนี้ในรายการโหนกระแสเนี่ยมีอีกหนึ่งคนที่เป็นเป็นพยานสำคัญก็คือทางฝั่งรถเอาผาด
ค่ะ
จริงมากันสองคนนะคะเป็นสามีภรรยากัน
อืม
ประเด็นของทางฝั่งเอาผาดเนี่ยก็คือเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ยังไม่พอนะคะเหมือนกับโดนข่มขู่ด้วยอย่างที่ตูนเล่าก็คือว่า จริงๆมันมีคลิปเสียงเลยด้วยนะว่าทางฝั่งคุณพีชเนี่ยโทรไปหาทางฝั่งคุณภรรยาที่นั่งมาในรถเอาผาดคือสามีขับภรรยานั่งแล้วถ่ายคลิป โทรไปบอกว่าพี่ลบคลิปเลยนะ พี่ลงคลิปอย่างเงี้ยทำให้ผมเสียหาย ทางฝั่งเอาผาดก็สุดท้ายบอกโอเคเดี๋ยวจะลบให้ไม่วายคุณพีชก็ยังบอก บ้านพี่อยู่ไหนเหรอตรงเนี้ยก็เหมือนกับถูกมองว่าเป็นการข่มขู่แถมยัง โกหกด้วยอ่ะบอกว่าผมมาคุยกับอีกฝั่งนึงแล้วนะผมคุยฝั่งลุงฝั่งป้าผมคุยกับลูกเขาแล้วทั้งที่จริงๆก็คือยังไม่ได้คุยประเด็นนี้เจ้าตัวก็บอกว่าไม่ได้ข่มขู่อะไรแค่ขอให้ลบคลิปส่วนฝั่งนายกเบี้ยวนะคะได้ฟังเรื่องนี้ จากพี่หนุ่มเปิดให้ฟังข้ามไปรายการโน้นก็บอกว่า เขารู้เท่าไม่ถึงการเขาอาจจะตกใจ
อืม
ขอโทษเอาผาดด้วยนะเดี๋ยวจะพาลูกไปขอโทษด้วยตัวเอง ซึ่งประเด็นข่มขู่มันยังต่อไปถึงเรื่องของคุณป้าผู้บาดเจ็บ วันนี้คุณป้าเนี่ยก็มีการโฟนอินในรายการคุณป้าเล่าหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บของตัวคุณลุงคุณป้าโอ้ยคุณลุงนี่อาการหนักมากๆนะคะห้าสิบ ห้าสิบยังโคม่าอยู่เลยค่ะคุณป้าเองท่านก็เจ็บหลายที่หรือไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่ว่าข่มขู่เนี่ยบอกว่าตอนชนเสร็จนะเขาลงมาปุ๊บเขาบอกเลยนี่รถผมแพงนะ
โอ้
มาชนรถผมอย่างนี้รับผิดชอบได้เหรอรถผมแพงนะ พูดอย่างนี้เลยนะคะ
ค่ะ
และยังไม่นับกรณีที่มีการตั้งประเด็นกันว่าแล้วตัวคุณพ่อน่ะตัวคุณนายกเบี้ยวเนี่ยค่ะ คือวันนี้เมื่อช่วงเช้ามันมีภาพว่านายกเบี้ยวอ่ะไปเยี่ยมคุณป้าเอากระเช้าไปให้เรามีภาพไหมคะ
แล้วก็มีจับมือคุณป้ามารับกระเช้า
แล้วก็ มือคุณป้าแตะกระเช้าอยู่
ค่ะ
ทีมงานคุณกันจอมพลังเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ให้ใครเยี่ยมนะ
อืม
เข้าไปได้ยังไงอ่ะ
ค่ะ
บุกไปเหรอจู่โจมไปเหรอ ปรากฏว่าคุณป้าเล่าเลยบอกว่าพยาบาลเขาพยายามกันแล้วอะ
อืม
แต่จังหวะพยาพยาบาลเปิดประตูเขาก็จู่โจมเข้ามาเลย
ป้าวันนี้นายกเขาเข้าไปเยี่ยมใช่ไหม
ค่ะ ค่ะเราโดยเราไม่รู้ตัวจู่โจมค่ะ
โอเคเออเขาได้เขามาขอก่อนไหม
ไม่ไม่ไม่เขาจู่โจมมาเลยค่ะ
อ๋อโอเคแล้วแล้วแล้วพยาบาลกับเขาไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหมฮะ
ใช่เขาเขาขึ้นมาถามเขามาหาพร้อมกับเขาบอกว่านายกเขาอยู่หน้าประตูแล้วแล้วก็ทำยังไงแล้วบอกไม่ให้เข้าได้ไหมแล้วเขาก็เขาเข้ามาเองเลยพยาบาลเปิดประตูเขาก็เข้ามาเองพยาบาลที่จริงพยาบาลเขาก็กันเหมือนกันแหละ
อ๋อพยาบาลก็กันแล้วด้วยนะ
อ่า
อ๋อโอเค
ใช่ใช่ใช่ก็ยังเจ็บซี่โครงซี่โครงช้ำข้างขวาแล้วก็เจ็บตรงที่เอ่อไหปลาร้าเพราะว่ามันไปกระแทกกระสายเบลแล้วก็ เออเจ็บตรงหน้าอกอยู่เพราะว่ามันช้ำอ่ะแล้วคอก็มันเคล็ดอยู่ค่ะ
ครับผมแล้วแล้วทางฝั่งคุณลุงล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
คุณลุงก็ซี่โครงหักหกซี่ปอดข้างขวาช้ำแล้วก็ ดูกตรงกลางอ่ะอกอ่ะเออร้าว
ครับตอนตอนนี้คือเรียกว่ายังอยู่ใน
เออ
ไอ ซี ยู ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่คุณหมอยังดูอาการอยู่ค่ะห้าสิบห้าสิบอยู่อ่ะ ทำอย่างนี้แล้วก็คิดว่าเอ้ยตายเขาปาดซ้ายของเขาเปิดกระจกชี้หน้าด่าด้วยแล้ว ป้าก็บอกว่าเออป้าขอโทษถ้าลุงกับป้าทำอะไรผิดป้าขอโทษป้ายังไม่รู้เลยมันชี้หน้าด่าละเออครั้งที่สองป้ายกมือไหว้ป้าก็ร้องไห้ได้บอกว่า เออป้าขอโทษมันบอกว่าเออ คุณลุงอ่ะคุณนั่นน่ะเออไปเบียดผมข้างขวาทำให้ผมไปชนกับ barrier ด้านหน้าด้านขวา รถผมเสียหายรถค่าแพงนะคุณมีปัญญาใช้ไหนคุณต้องจอดจอด